ได้เกิดกุ้งกุ้งเลยเหรอ
เสื้อก็ไม่ใส่เนาะ
มันอันนั้นไหม มันจะไหลไหม
ไปกันทุกคน
ดีๆนะ โอ้โอ้แรงเกิน จับดีๆนะเด็กๆ จับดีๆนะเด็กๆ พอสิ่งแล้ว เออ
เอาไว้เอา จอยครับผม
<laughs> อยู่นั่นแหละลูก แม่ถ่ายอันนี้ก่อน ทำไมไม่ลงอ่ะ คุณจะไม่ลงรถเชียวหรือ ว้าว ขับรถอีแตนชมป่ายาง <laughs> ขับรถอีแตนชมป่ายาง
รถตรงไหนวะ
ยังว่าอยู่ กลัวเหรอลูก กลัวทำไม กลัวทำไมล่ะ